คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้นักการเมืองที่ไม่โกง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจเพื่อมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้ คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับมัน ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูพวกคุณ และเรา จะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน